ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับผมนะครับจากช่องทีต้าทีเอ็นนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการไปโลกสามกันนะครับ ทุกคน มาท่านั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการไปโลกสามนะครับ อันดับแรกเลยให้ไปที่ตรงนั้นนะครับ ผมลืมแล้วมัน มาตรงไหนอะที่ทำไอ้ quest บาโลเทมิโออะใช่ มันให้ไปทำนั่นแหละต้องไปตรงจุดจุดที่เอาหมวกเจ้า นั่นอะไอ้นู่นไอ้นู่นอะกูเห็นไหมไอ้ตรงเหลืองๆใหญ่นั่นอะ นะผมเอาปุ่มสีขาววงแล้วนะนั่นแหละผมลืมแล้วมันชื่ออะไร ลืมแล้วบอกทุกคนอ๋อนี่ไง โคลิเซียมโอเคให้ให้ทุกคนนะครับมาที่โคลิเซียม อันดับต่อไปก็คือให้มาตรงที่เราปล่อยพวกนักโทษนะครับเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่เรา อุ๊ย อ้าวชิบหายเออโซขึ้นไปเลยอ่ะนะครับแล้วมันจะมีตัวแดงตัวนี้นะครับซึ่งให้เราคุยกับมันนะครับแต่ว่าผมต้องเตรียมพร้อมมากๆเลยโอเคเตรียมพร้อมไป ถึงเวลาไปโลกสามกันเขาบอกให้ไปตีบอสแอดมินนะครับมา บอสแอดมินนี่มันก็ถึกนะทุกคนถึกอยู่ อ่าฮะเปิด มา พร้อมแล้วจัดมันไปเลยนะครับทุกคนใครมามามาไอ้บอสแอดมินอยู่ไหนอยู่ไหน อืมอู้หน่อยหลบได้เว้ยบอสแอดมินให้เรามาทำการตีบอสแอดมินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีพาร์ก็คือก็ถือว่าตีง่ายนะครับ หลบ skill หลบ skill ฟาดปาดไปหนึ่งทีเปิดฮาที่สังเกตอ้าว phase สองมาโอเค เราตีมันจน phase สองนะครับมันก็จะมีแอนิเมชันแบบนี้นะครับ นี่แกนะแก นี่ก็แอนิเมชันนี่เด็นี่ ก็จะเป็นการฟันดาบกันนะครับทุกคนติ้งติ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟับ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 มือ ฟับฟับฟับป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 ิ๊กปับเมื่อไหร่สิบเจ็ดภาษาจะมาวะเอ็ดมิน ก็รอไปในอนาคต สิบเจ็ดภาษากำลังจะมาแล้ว กูบอกว่าให้รอก่อนไงสิบเจ็ดภาษาเนี่ย ให้เราไปดูเลยแล้วกันว่าสิบเจ็ดภาษาเป็นไงเดี๋ยวกูพาไป แต่อันดับแรก ก็คือปาดมึงก่อนไอ้ควาย ป้า เพื่อน กูบอกว่าสิบเจ็ดภาษามันกำลังจะมาในอนาคตไอ้สัส มึงนี่รีบร้อนจังเลยเนาะอยากให้สิบเจ็ดภาษามาไวๆถ้าได้มึงก็ไปดูกับกูไปว่าสิบเจ็ดภาษาเป็นยังไงไอ้สัตว์ไปละ อันนี้ผมพูดเล่นๆทุกคนทำเล่นๆเรียบร้อยนะครับ นี่มันจะมีขึ้นมานะครับว่าบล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 าไม่ต้องไปอ่านมัน นะครับนี่ไม่ต้องไปอ่านมันนะครับทุกคนขี้เกียจอ่าน แล้วอันดับต่อไปให้เราไปที่เกาะกินโซนนะครับอืมคลิปนี้ไปไปไวหน่อยอ้าวเปิดมามีคนยิงเลยนะครับแต่กู พี วี พี อยู่ไอ้โง่ มานะครับแล้วก็ ฮะ แล้วก็ไปที่เกาะกรีนโซนกันเลยนะครับอืมอยู่ข้างหน้า บาท เออผลพระผมยังไม่ตื่นนะคะนี่ไปโลกสามเนี่ยไม่รู้จะทำผลพระตื่นหรือเปล่ามีใครช่วยลงดันหรือเปล่าผมว่ายังไม่รู้เลย วันนี้ทีมงานไม่มา ว้าวเกือบตกน้ำ ไปละ อุ้ย ไปนึงนะครับทุกคนมีคนโทรมา โทรมาอะไรตอนเวลานี้นี่ไปนึงนะครับทุกคนขอหยุดคลิปแป๊บ โอ้ยหยุดไม่ได้ เอ่ออ่ะ เมื่อกี้นะครับมีคนโทรมาขอก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้มีคนโทรมามาให้เรามาคุยกับตัวนี้นะครับที่ขอโทรมา ให้แกไล่ฆ่าตูเลยเหรอจะไปโลกสามแล้วตูอ่ะ ให้เรามาคุยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปโลกสามกันเลย สู่โลกสามเออค้างโอเคนะครับมาละเดี๋ยวไปโลกสามกันเลยนะครับทุกคน ว้าวเข้าสู่โลกสามไม่มีโลกสี่ เราจะเข้าสู่โลกสามกันแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับเข้าสู่โลกสามว้าวโคตรสวย ตอนกลางคืนนี่มันช่างสวยเหลือเกินมีดวงดาวสวยจัง เออ โอเค แล้วเข้าสู่เป็นโลกสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน นี่เลยตัวจุดบอกว่าเราต้องไปฆ่าอะไรบ้างนี่หนึ่งพันห้าร้อยได้โอ้โหได้เงินเยอะอยู่นะ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับคือความจริงอะ ความจริงจะทำนานกว่านี้แหละแต่ว่าทีมงานผมไม่มานะครับเลยไม่ได้ทำ เลยไม่ได้ทำนานหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทีมงานผมมา หรือเพื่อนผมนั่นแหละ เขาจะมาช่วยหาดาบเอ็นมะปะน่าจะใช่นะครับเขาช่วยผมหาดาบเอ็นมะแต่อันนี้ก็ไม่เขาไม่ได้มานะครับอ่ะเขาขอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอไลค์สัก ห้าสิบไลค์พอนะครับทุกคนท่านไปแล้วกันบ๊ายบายอ่ะแล้วอย่าลืมนะครับ ไอคลิปที่ผมรีวิวผลแสงนะครับมันมีอยู่นะครับในในช่องผมช่วยไปคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อช่องไปเลยนะครับคอมเมนต์ไหนน่าสนใจผมก็จะเอาคอมเมนต์นั้นนะครับโอเคไปละบ๊ายบายวิว